ค่ะเรามาดูวิธีการเขียน blog นะคะ หรือว่าจะว่าไปแล้วก็คือการเขียนบทความเพื่อให้ความรู้ใดๆก็ตามนะคะ ก็สามารถที่จะทำแบบนี้ได้เนาะ เข้ามาที่เว็บไซต์นี้นะคะ blogger dot com นะคะ ถ้าเรามีบัญชี Gmail แล้วเนี่ย ก็จะลิงก์หากันได้ง่ายนะคะ อ่ะ อันนี้ถือว่าเป็น blog ของเมย์เนาะ การที่เราจะเขียน blog นะคะ เมื่อเข้าหน้านี้เสร็จแล้วเนี่ย เราก็ไปกดที่ blog ใหม่ใช่ไหมคะ หรือว่า new blog นะคะ ก็สมมติว่าหัวข้อหัวข้ออะไรเนาะ สมมติว่าเป็นหัวข้อที่เราทำ task ก็อาจจะเป็น เขียนไปว่า what is เอ็ม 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 อ่า นะคะ ที่อยู่นะคะ ที่อยู่ blog หรือว่า address นั่นเองนะคะ เราอาจจะเขียนอะไรก็ได้นะคะ อาจจะเป็นชื่อเรา สมมติว่าชื่อ daria dot blogspot dot com นะคะ เราก็อาจจะลองเช็คดูว่ามีคนใช้อยู่ไหม ขออภัย blog นี้ไม่สามารถใช้งานได้นะคะ เราก็จะต้องเปลี่ยนไปเรื่อยๆ อาจจะเป็น Bitcoin Project with Daria นี้ก็ได้ เอาชื่อที่ไม่มีใครซ้ำเห็นไหมคะ ก็พอเช็คถูกเสร็จแล้วไม่มีใครใช้แล้วก็มาเลือกธีมเอาแบบง่ายที่สุดนี่แหละนะคะ จากนั้นก็สร้าง blog นะคะ เมื่อเราทำการสร้าง blog เสร็จแล้วนะคะ ก็จะมาหน้านี้นะคะ จากนั้นให้เราทำการกดเขียนบทความนะคะ บทความใหม่นะคะ อ่า สมมติว่าเราจะเขียนบทความที่เรื่องว่า what is เอ็ม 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 นะคะ แล้วก็เขียนไปนะ ต่อไปเอาเนื้อหานะคะ ก็ไป search what is เอ็ม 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 นะคะ ง่ายดี อ่า อันนี้เราก็ copy นี่ไปเลยนะคะ อาจจะ เอ่อ เอาอันนี้ดีกว่า ยาวอีกนิดนึง copy อ่า แล้วก็มาใส่ข้างล่างนะคะ ตกแต่งบทความของเราให้สวยงามนะคะ อันนี้อาจจะใช้เป็นตัวใหญ่ ใหญ่ได้กว่านี้ไหม อ่า เอาไว้ตรงกลาง ตัวหนังสืออาจจะเป็นสีเขียว นี่กับวิธีการตกแต่ง blog นะคะ หลังจากนั้นอันนี้ถ้าเราไม่อะไรมากนะคะ ก็ใส่รูปไปสักรูปหนึ่งนะคะ การใส่รูปก็เป็นตัวนี้ ใส่รูปเข้าไปก็เลือกไฟล์ เลือกไฟล์เราอาจจะเอาเป็น รูป เอ็ม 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 ทั่วๆไปนะคะ ก็เลือกมาสักอันนึง เอาสีขาวแล้วกัน พออัปโหลดรูปเสร็จแล้วนะคะ ก็เพิ่มรายการที่เลือกเนาะ พอได้รูปออกมานะคะ เราก็สามารถที่จะ กำหนดขนาดภาพได้เอาใหญ่ไหม ใหญ่พิเศษไหมนะคะ สมมติเอาใหญ่พิเศษปุ๊บ แล้วก็ จะต้องเติมตัว referral link กับ hashtag ของเราด้วยนะคะ สำหรับท่านที่ทำ task เป็น blogger นะคะ ก็ใส่ไป join us ปึ๊บ นี่ ไม่งั้นเราก็ใส่อะไรที่ยาวๆหน่อยนะคะ เดี๋ยวค่อยไปแก้แล้วกัน ก๊อปมาก็มาใส่ตรงนี้นะคะ นี่ก็เป็นเรื่องราวของเราละ นี่มี referral link ของเราด้วยนะคะ เอาไปใส่ต่อๆกัน ปึ๊บ join us เอาเป็น freedom แค่นี้พอละ เอาให้มันดูสวยงามนะคะว่าถ้าเป็นบทความของเราแล้วเนี่ยเราอยากให้มันเป็นแบบไหนนะคะ อันนี้ดูว่าตัวหนังสือถ้าใหญ่กว่านี้ได้มันก็น่าจะสวยขึ้น มันใหญ่ได้แค่นี้เหรอ อ่ะ แค่นี้ก็ได้นะคะ พอทำเสร็จแล้วเราดูว่าโอเคสวยงามดีแล้วนะคะ เราก็เผยแพร่นะคะ คลิกเผยแพร่ เผยแพร่เสร็จแล้วนะคะ เขาถามว่าแชร์ใน Google Plus ด้วยไหมนะคะ แล้วก็แถมให้ เอ็ม เอ็ม นิดนึงแชร์ด้วยนะคะ ก็โดยการที่ว่า อาจจะแชร์ short link ของเราไปด้วยนะคะ ก็ copy แชร์ไปนะคะ นี่แล้วก็อาจจะชาร์ปซะหน่อย hashtag เอ็ม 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 global นี่ แล้วก็กดแชร์ไปนะคะ อันนั้นของแถมอ่ะต่อมานะคะ พอมาถึงหน้านี้นะคะ เขาก็ให้มากดที่ view นะคะ หรือว่าดูเพื่อเอาลิงก์นั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือลิงก์บทความที่เราเขียนขึ้นเมื่อกี้ เห็นไหมคะ การเขียนบทความไม่ยากเลยนะ ก็เราสามารถให้ความรู้ หรือว่าสร้างทีมสร้างองค์กรจากการทำแบบนี้ได้นะคะนี่ก็ทำแบบนี้อย่างเช่น ให้ความรู้เพื่อนๆเกี่ยวกับว่า เอ็ม เอ็ม คืออะไร วิธีสมัครอะไรเงี้ย ก็ทำวิธีนี้หมดเลยนะคะ หลังจากนั้นเราก็ก๊อปลิงก์ตัวนี้แหละนะคะ เพื่อไปส่งงานนะคะ ในกรณีที่ท่านทำตัว blog นี้เป็น task นั่นเองค่ะ ลองทำกันดูเนาะ